คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ผมได้เฝ้าเดี่ยวกับเพื่อนครับ มีประโยคนึงที่เพื่อนผมแบ่งปัน เป็นประโยคที่ผมฟังแล้วรู้สึกประทับใจมาก จนต้องเก็บมาเล่าให้ฟัง เพื่อนผมบอกว่า ถ้าเราทำได้สมบูรณ์แบบ พระเจ้าก็ไม่ได้เป็นพระเอกสิ ความจริงคือที่พระเจ้าเป็นพระเอกในชีวิตเรา นั่นเพราะเราอ่อนแอครับ ลองคิดดูว่าระหว่างน้ำผักปั่นกับชานมไข่มุก คุณจะเลือกหยิบอะไรก่อนกัน ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกชานมไข่มุก เพราะน้ำผักปั่นมันไม่อร่อย แต่มันมีประโยชน์มากกว่าชานมไข่มุกใช่ไหมล่ะครับ แต่พระเจ้าคือผู้ที่เข้ามาช่วยให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งในการที่จะเลือกน้ำผักปั่น และลดชานมไข่มุกลง เพราะถึงจะอร่อยกว่าน้ำผักปั่น แต่เราก็รู้ว่าเราอ้วนและน้ำหนักขึ้นเพราะอะไร ถูกไหมครับ พระเจ้าคือผู้ที่เข้ามาช่วยเราให้สามารถดำเนินอยู่บนทางที่ถูกต้องได้ แม้บางครั้งทางนั้นจะขัดใจเราอยู่บ้าง และพระองค์ยังช่วยให้เราลดความอยากที่จะกลับไปทำบาป ไม่ให้เราถูกดึงออกจากทางที่จะพาเราไปถึงความรอดที่สมบูรณ์ได้ พระเจ้าคือพระเอกในชีวิตเรา เพราะพระองค์ทรงสมบูรณ์แบบ ส่วนเรานั้นตรงกันข้าม การพยายามจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ มีแต่จะทำให้เราสูญเสียพลังในการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ขึ้นมา มีผู้เดียวที่จะทำให้เรื่องที่เป็นไปไม่ได้กลับเป็นไปได้ขึ้นมา ผู้นั้นคือพระเจ้าของเราครับ มีพระคัมภีร์เขียนว่า พระองค์ต้องยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ข้าพเจ้าต้องด้อยลง ดังนั้นผมคิดว่าการให้พระเจ้าเป็นพระเอกในชีวิตของเรา ก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับพระองค์มากกว่าตัวเราเองนั่นเองครับ ก่อนจะนอนคืนนี้ ลองทบทวนสักหน่อยดีไหมครับ วันนี้การเลือกดื่มน้ำผักปั่นยังเป็นเรื่องยากสำหรับคุณอยู่ไหม คุณยังพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบให้จนได้อยู่หรือเปล่า และวันนี้คุณได้ให้พระเจ้าเป็นพระเอกในชีวิตของคุณแล้วหรือยัง ลองค่อยๆคิดนะครับ แล้วขอให้วันพรุ่งนี้คุณจะมีพระเจ้าเป็นพระเอกในชีวิตของคุณ เป็นผู้ที่จะช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่อง และในทุกสถานการณ์นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ